สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในช่วงรีวิวสินค้ากับร้าน C.S.IT System กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวพัดลมจากทางแบรนด์ Corsair นะครับ เป็นรุ่น เอส พี หนึ่งสองศูนย์ RGB Elite นะครับผม โดยพัดลมตัวนี้ก็จะเป็นพัดลมเริ่มต้นของทางแบรนด์ Corsair นะครับ ที่เป็นแพ็คสามนะครับผม แล้วก็มีแถมให้ในกับเคสตระกูล สี่พัน เอ็กซ์ นะครับ โดยเป็นพัดลมตัวนี้เลย เรามาดูสเปคของตัวพัดลมก่อนนะครับ โดยสเปคของตัวพัดลมนะครับผม ตัวนี้จะมีขนาดของพัดลมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลคูณ ยี่สิบห้า มิลนะครับผม และมี Airflow อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ซี เอฟ เอ็ม นะครับ และ speed พัดลมของตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับผม และมี Sound Level อยู่ที่ ยี่สิบแปด เดซิเบลนะครับผม มี Static Pressure นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หก มิลลิเมตร นะครับตัวนี้ และใช้ไฟเลี้ยงเป็น สี่ pin พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ และในตัวกล่องนี้ครับจะมีแถมพัดลมให้ สาม ตัว และมีตัวน็อตให้ สิบสอง อันนะครับผม และมีกล่อง controller ครับที่ชื่อว่า Lightning Node Core หนึ่ง อันนะครับผม แล้วมีคู่มือให้ในกล่อง หนึ่ง อันนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะลอง unbox กล่องกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูในกล่องกันนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไง โดยตัวกล่องของ Corsair นะผมก็จะคงโทนสีดำกับสีเหลืองนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะมีชุดที่แถมมาให้นะครับผมจะมีชุดน็อตนะครับ ตามที่บอกไปตรงนี้ และมีกล่อง Lightning Node นะครับ ตัวนี้อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันทีเดียวเลย แล้วมีคู่มือนะนี่อยู่ตามนี้เลย แล้วจะมีพัดลมของทางแบรนด์ Corsair มาให้ทั้งหมด สาม ตัวนะครับผมนี่ตามนี้เลยครับ โอเค เรามาดูที่ตัวกล่องกันก่อนเลยนะครับผม โดยตัวกล่องนะครับ ตัวนี้ก็ใช้สายไฟเลี้ยงเป็น power SATA เส้นหนึ่งนะครับ และต่อเข้า F panel ยู เอส บี นะครับ เพื่อที่จะใช้คุมไฟของโปรแกรมของกล่องนี้ได้นะครับ ตัวนี้ ซึ่งใช้สายน้อยมากนะครับ แค่ สอง เส้นเท่านั้น และตัวกล่อง control นะครับ ตัวนี้สามารถต่อพัดลมได้ทั้งหมด หก ตัวนะครับ โดยจะมีหมายเลขกำกับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตามนี้เลยนะครับนี่ และจะต่อได้แค่พัดลมจากทางแบรนด์ Corsair อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ นี่จะมีช่องต่ออยู่ตามนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวพัดลมกันครับ ส่วนตัวของพัดลม ตัวพัดลมก็จะเป็นใบพัดสีออกขาวๆขุ่นๆนะครับ ตัวนี้เพราะว่าจะมีไฟ อาร์ จี บี อยู่ตรงที่ใบพัดตรงนี้เลยนะครับ และตัวสายต่อนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับหัวของทางแบรนด์ อ่าเขาเรียกว่า อาร์ จี บี Hub นะครับ ตัวนี้ ซึ่งไม่สามารถต่อเข้ากับหัวอื่นได้นะครับ พอดีเนื่องจากว่ามีลูกค้านะครับ เอาหัวนี้ไปต่อกับช่อง อาร์ จี บี บนบอร์ดนะครับ หรือช่อง เอ อาร์ จี บี บนบอร์ดนะครับ พัดลมเสียนะครับ บอกก่อนนะครับ อย่าได้ต่อขาด อันนี้สำคัญนะครับ คอมเมนต์ไว้เลย และต่อมีช่องเป็นไฟเลี้ยงเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม เส้นหนึ่งนะครับ เพื่อให้พัดลมหมุนได้นะครับ ตัวนี้ และตรงด้านหลังของตัวพัดลมนะครับ ตัวนี้จะมีรหัสบอกนะครับ ว่าตัวนี้เป็นโมเดลอะไรนะครับ ตรงนี้เพื่อจะได้ไม่สับสนเวลาเราจะซื้อรุ่นเดียวกันมาต่อเข้ากล่องนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองต่อกันเลย ง่ายๆนะครับ นี่ต่อเข้าอันนี้ปุ๊บนะครับ ก็ต่อเข้าไปตรงนี้นะครับผม แต่ก็ได้แค่หกตัวนะครับ ก็แอบน้อยๆนิดนึงเนาะ เพราะว่าบางทีเคสเราเดี๋ยวนี้ก็ต่อกันเก้าพัดลมแล้ว โอเค เดี๋ยวเราลองไปต่อเพื่อทดสอบไฟ อาร์ จี บี กันเลยครับ ก็หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งซอฟต์แวร์กันนะครับผม โดยซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการคุมพัดลมของ Corsair นะครับ จะชื่อซอฟต์แวร์ว่า iCUE นะครับผม ซึ่งสามารถโหลดได้ตามหน้าเว็บได้เลยนะครับ มา เดี๋ยวเราจะโหลดกันเลยนะครับ กดตรงนี้กด skip download เลยครับ เดี๋ยวเรารอติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มใช้งานโปรแกรมกันเลยนะครับเรากด start เลยนะครับ ในซอฟต์แวร์ของทาง Corsair นะครับ ก็จะมีข้อดีก็คือ โดยตัวโปรแกรมของ Corsair นะครับ เขาจะมองเห็น Input ที่เป็นของ Corsair ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมาส์หรือว่าแรมหรือว่าจะเป็นฮับพัดลมตรงนี้นะครับ หรือคีย์บอร์ด Corsair หรือหูฟัง Corsair นะครับ ก็สามารถคุมผ่านซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นข้อดีของโปรแกรม iCUE ของ Corsair นะครับ ตัวนี้ โอเคครับ มาดูที่ส่วนของโปรแกรมนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีแดชบอร์ดนะครับ แดชบอร์ดตรงนี้ก็จะบอกสเปคของเครื่องนะครับ ก็จะเป็น ซี พี ยู การ์ดจอ แล้วก็เมนบอร์ดนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มี เอส เอส ดี ด้วยนะครับ จะมีอุณหภูมิโชว์อะไรโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็อ่าเดี๋ยวเราข้ามมาที่เข้าไปที่ตรงซอฟต์แวร์กล่องก่อนนะครับ โดยในตัวกล่องตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถ setting ไฟ อาร์ จี บี ของเป็นแต่ละสีได้นะครับ มาเดี๋ยวลองเซตกันเลย อ่าเราเลือกที่ preset ก่อนนะครับ นี่แบบนี้เลย ปรับสีได้ปรับอะไรได้นะครับ ตามที่โชว์ตรงนี้เลย แล้วก็เร่ง speed ได้นะครับของตัวพัดลม อ่าไหนดูซิเดี๋ยวเราจะลองตั้งเป็นสีแบบ เอ อาร์ จี บี กันนะครับ นี่ไหนดูซิเปลี่ยนไปไหมนี่อ่า Color Wave นะครับ ก็จะไล่สีไปเป็น step อย่างนี้เลยนะครับ โอเคไหนนี่เปลี่ยนเป็นสีรุ้งอย่างนี้เลย setting เป็นรุ้งนะครับ วิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้ หรือจะให้แบบว่าสีไฟตามจังหวะเพลงนะครับ มาเดี๋ยวเราลองเปิด YouTube ดูนะครับ ว่าจะตามจังหวะเพลงไหมนี่แบบนี้เลยครับ จะมีเสียงเพลงมีเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีไฟเต้นตามจังหวะนะครับ ตัวนี้โอเค เดี๋ยวเราไปเจาะลึกตรงส่วนอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ โดย setting ของตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถเลือกแบบ mural นะครับ ผมก็จะเป็นไกด์ในการ setting มาให้นะครับ โดยที่เรากดตรงนี้ พัดลมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็จะพลิบไปกระพริบมาอย่างนี้ ซึ่งมันมีสาเหตุนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตรงนี้เลย นี่เห็นไหมครับ โดยตรงหน้าจอตรงนี้ครับก็จะโชว์พัดลมมาสมมุติเราจะวางไว้ที่พอร์ตที่หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเปลี่ยนสีไฟไปตามของหน้าจอตรงนี้เลยนะครับอ่าเราลองวางตัวที่สองเป็นตรงโซนนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีสีไฟเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามนี้เลยครับ ก็เป็นการ setting แบบง่ายๆนะครับ ผมนี่เห็นไหมครับ นี่เป็นคลื่นแบบนี้เลย นี่อ่าแล้วเรามาเป็นอีกแบบหนึ่งกัน นี่แบบนี้นะครับ แม้แต่ตัวเมาส์นะครับ ผมก็ไปกับเขาด้วยนะครับ ตรงนี้เลยนี่ไฟก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามกันนี้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวพัดลมของ Corsair รุ่น เอส พี หนึ่งสองศูนย์ RGB Elite นะครับ หากท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้าก็สามารถสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ และท่านใดสนใจต้องการให้เรารีวิวสินค้าชิ้นไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวสินค้าชิ้นนั้นกันในคลิปต่อๆไปกันนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อที่ได้ไม่พลาดคลิปดีๆ และข่าวสารดีจากพวกเราชาว C.S.IT System นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ